สวัสดีจ้า เอา
อย่างนี้มัก
ผัก
โอ้ย
มาน้ำลายคน
นี่มา
เอาห่างพักก็นะ นี่
ต้องใกล้มัน
บอก
ถ้าก็มาเอาแบบนี้เลยเอาแบบนี้
เอาแบบนี้บอก
จ้า
แบบนี้
นี่ร้านนี้
นั่นแหละซื้อหน่อยเอาตังค์
เอาไปถามเข้ามาด้วยกันเลย
ไปเอาไปอะไรสองคนนี่ ไปเราก็ตามหา ตามหาปลาทู ไปซื้อปลาทูให้ป้าแตนก่อนนะ
ไปเบิ่ง
ปลาทู เราก็จะมาแพ็คนี้นะคะปลาทูเรา ป้าบอกว่าเอาสวยๆหน่อยเด้อ 20อันนี้30 30เดี๋ยวนะเขาเลิกก่อน สี่ เป็นเท่าไหร่คะ
เลยจ้า
ค่ะ หอย เยอะนะ งาม ผักสดมากนะคะร้านนี้สวยมาก ซื้อหางผัก
แม่ค้าเอาเฉพาะผักชีให้หน่อยเอารากใหญ่ๆจะไปต้มพะโล้ครับผม
เอารากใหญ่ๆ
ครับผม
เอาเป็นไม้
นะฮะก็ได้ของสำหรับการต้มพะโล้แล้วนะฮะสำหรับการรับชม
ข้าวจี จ้า มาร้านนี้ต้องแวะ
หืม
มาร้านนี้ต้องแวะข้าวจี่
ย่านี่ไง
เอาแล้ว
นี่เห็ดฟาง
โอ้ยบ้านเราก็มี
เอาเหรอ
เออ
นี่นะฮะ
บ้านเราก็มี
50 บาทนะคุณผู้ชม
ไปเอาปลา
ไปเอาปลาไป
นั่งรถไป
อ้าวยังไม่ได้เหรอ
เอาปลา ยังไม่ได้ ก็จะไปเอา เสียงเพลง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  โอ้ย
ยักแล้วเหรอ คือดอกพักเลยพัก
แม่มันว่าเขาซื้อปิ้งไก่แบบ
โอ้ยยามมาแรง
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ มันไม่ได้แล้วหรอว่ายามตอนบ่ายปิ้งไก่ มันไม่มีแล้ว เขาเอ็ดแล้วแล้วบอก แล้วแล้วบอกคะ สิเลิกค่ะอันเลิน
อะไรเป็นอะไร
ค่ะ
ของค่อยแล่เนื้อ
อ๋อมันจะไม่เหมือนกันของค่อยแกง ไม่มีเนาะอันมาแต่งอันนั้นนะมาแต่งข่าวนะปุ๊ คือเขาซื้อมานะ แต่งข่าว
มานั่งเลย
แต่งเอ้าเกลือ โอ้หอมทุเรียนพี่น้องเอ้ย
ของอบอวนใช่ไหม
น้องสาวเขาก็โทรมาอยากกินทุเรียน พอคันอยากกินทุเรียนก็มาละแม่ <laughs> เอาอันนั้นเอา โอ้งามแท้ เงาะโลละ35 บาท เอาขึ้นรถแล้วบอกคะ เขาเลิกแล้วคะเดี๋ยวเด้อ
นี่ถ่ายอะไรครับผมถ่ายอะไรฮะ ช่องนี้ถ่ายอะไรเนี่ยนะฮะถ่ายลูกแอปเปิ้ล <laughs> ย่าชิกกอก วันนี้ก็มากับนะ ทีม เนี่ยยูทูบเบอร์สาวสวยนะฮะย่าชิปุป้าไทยบ้านนะฮะมาซื้อผลไม้ นะฮะเพื่อนะฮะ
บอก FC ด้วยว่าลุงให้มาสองคน
ไหว้องค์ปู่นะฮะ กี่อย่างนะย่าที่ต้องซื้อเนี่ย9 อย่าง
เก้าอย่าง
ครับ
เขาบอกว่า มันสวยก็เลยเลือกตรงนี้เอา
เราสามารถเลือกได้เต็มที่ด้วยตัวเอง
ใช่
นะเป็นร้านประจำที่
อันนี้คือขาประจำที่ย่ามาเอาตลอด
ครับ นะร้านผลไม้
ผลไม้ขาประจำวัน
ที่ตลาดวานรนะฮะร้านประจำของย่านั่นเองนะ
เราสามารถเลือกได้ถ้าเราไม่อันนี้ก็เราถ้าไม่สวยเราก็ไม่เอา
เลือกได้คัดได้
ใช่เราคัดได้เราต้องเพราะว่ามันเป็นของไหว้เราต้องสวยอยู่แล้ว
คัดสวยๆงามๆนะ
ลูกสวยลูกใหญ่
<coughs> โอ้นี่แบบนี้ดีมากเลยเนาะ
ต้องใหญ่ๆขาวๆอวบๆ เราไปซ่อมเมื่อเราไปซ่อมโทรศัพท์แล้ว พวง
ตูดมันเปิดป่ะโทรศัพท์ตูดเปิดไปซ่อมโทรศัพท์อยู่ โอ้ส้มก็สวยเนาะร้านนี้นะฮะ ส้มนี่นะฮะ เป็นสายน้ำผึ้งนะฮะโลละ50 บาทนะฮะ ฝรั่งโลเท่าไหร่35บอก ฝรั่งโลละ35นะฮะ มังคุดอันนี้ก็ถือว่าสวยนะ4 โล 100นะคุณผู้ชมนะฮะ ส้มไต้หวัน60เงาะ3 โล 100นะฮะ นะส่วนแก้วมังกรนี่ก็5 โล 100นะครับผม
แล้วอันนี้อันดูสิฝรั่งนะปุ๊กันเอาแล้ว
ปุ๊
เอา
เอาเลย
พอก็เลือกเอาอยู่นี่
เอาเลยเอาเลย
เอา
<laughs>
ต้นกันเอา เป็นไรเอา พอก็เลือกเอาเลือกเอาอยู่
เอาไปทั้งสองเลยปะ
เออเอาไปเลยก็ใส่ฝรั่งเยอะหน่อยก็ได้
อันนี้พร้อมนะ
1แตงโม 2สับปะรด 3แอปเปิ้ล 4ฝรั่ง 5 แก้วมังกร
ว่าเรา มีกล้วยแล้วที่บ้าน
6
ก็ขายไม่ได้ แล้วก็อันนี้
6อะไร6ส้มเหรออ้าว
เอายังส้ม
เปิ้ลแอปเปิ้ล
นับแล้ว
ไหนได้อะไรแล้วแอปเปิลได้ยัง เหลืออะไร
7 สาลี่อ๋อ
สาลี่ ฮะ
8เงาะใช่ไหม ส่วน9คือกล้วยเรามีแล้ว
กล้วยเรามีแล้วถ้าเราไม่เอาเงาะเราก็เอาแตงโม แล้วก็มาถ้านะก็เราจะไปเอามะพร้าวที่บ้านแวง
แยกหนองแวง
มะพร้าว แยกหนองแวง
อ๋อจะไปเอามะพร้าวที่แยกหนองแวงนะฮะ ก็เท่ากับว่า ระหว่างแตงโมกับเงาะก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่
นะส่วนผลไม้ที่เขามาไม่นิยมไหว้ นะฮะก็จะเป็นมังคุดเนาะ
ใช่
อันนี้จะไม่มีการไหว้นะครับมังคุดนะฮะ ชื่อก็จะทำให้ดูแบบ นะดูคุดๆนะฮะหรือไม่ก็อย่างทุเรียนนะฮะ
ทุเรียนก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเป็นหนามเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะฮะคุณผู้ชม
อันนี้มันได้แค่5 ลูก
นี่ไงย่างข้างล่างนี่
มันไม่ได้มันตัด ไม่ใช่ของไม่ใช่
อ๋อสับปะรดต้องใช้ ที่ม
มันได้5 ลูกี ที่มีตรงนี้ แอปเปิลนะมึงดูแอปเปิล
ยอดนะฮะ
ข้าวสักหน่วย
ถ้าแบบตัดแล้วก็ใช้ไม่ได้เนาะนะแบบอย่างนี้คือตัด ปลายตัดยอดแล้วนะใช้ไม่ได้นะ
เงาะโรงเรียนมาห้าเราเอาเงาะหรือเอาเงาะหรือเอาแตงโม เอาเนี่ย เราจะเอาแตงโมหรือเอาเงาะเอามาเงาะมาแตงโมเนาะ
เออ ไปย่างหรอก
อันนี้ อันแตงโมนะเจ้าขายนะเลย เจ้า
ถุงละ120มี3ลูกตกลูกละ40ตกลูกละ40 40
ได้ยังไปซื้อป่าอยู่อ่ะ ได้จักอย่างแล้วครบแล้วเอา
เพราะว่าเขายังไม่ เต็ม
เอาแตงโมสองถุง
โอ้เขามีตู้ขายทุเรียนตรงนี้นะ
ดูดู
ใหญ่มาก เป็นไงย่าชิ
โอ้
ใหญ่มาก
เพื่อเขาจะเห็นให้ได้มันโด้นได้
โอ โอ้ปะ โอ้ ไปซื้อปลา ปลานะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ